สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอก
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ เพิ่นก็มาซ่อนเนาะ ซ่อนกี่นาทีแล้วคะเนี่ย
ประมาณสามสิบนาที
แล้วพอออกแล้วยัง
ก็ออกแล้ว
โหคือเร็วแท้
จะกลับแล้ว
มาซ่อนหวกนะคะ
เหนื่อยแล้วค่ะ
คุณแม่มีทีมงานนะคะ วันนี้ ทีมงานมาซ่อนด้วย
มันเหนื่อยค่ะมันเหนื่อย ต่อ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 
อ้าวตามตอแล้วบ่
ต่อต่อ ตามต่อแล้ว
นี่มีสองหนุ่มนะคะ มาช่วยซ่อน โอ้หากินเที่ยง
หากินเที่ยงหากินเที่ยง
ได้หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราไปส่องตะกร้าแม่เติ้ลก่อน ว่าจะไปหาเห็ดฝนก็ไม่ตก มันคือแรงท่านล่ะเฮ้ย
โอ้โหตายตายตาย
ได้อะไรบ้างอ้าวได้เยอะอยู่นะเนี่ย จะไปถึงไหนแล้วนี่เลาะขึ้นไปถึงนู่นบ่
ไม่ไม่ได้ถึง
แสดงว่าไม่กล้าไปนะมั้ง
ไม่กล้าไปมันน้ำลึก
อุ้ยมีเนียวนะคะนี่เนี่ยยาวๆนี่ไง แมงดาน้อย ลูกหวกนะคะ มีเนียวนะคะ เอฟ ซี ดูดูดู โอ้ ได้พอเอเที่ยงแล้วนี่
แมน เหนื่อยแล้ว
อ้าวจะกลับแล้วเนาะ
กลับแล้ว
เดี๋ยวเราลุยต่อ
ลุยต่อก็ได้ยีดอกสามคนแล้ว
ใช่เอาไปกินเที่ยงนี่แหละ
แล้วก็เอาสลิงลกลกลกใช่ไหม
โอ้แม่ต้นได้โอ้โห วันนี้เราไม่ได้สักตัวบ่ แมงดานะนะคะตัวใหญ่มีปีกแล้ว โอ้เพิ่นชื่อว่าหมานแท้ล่ะ
หมานหมาน
ดุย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 เลยโอ้โห
คำสุดท้ายคำสุดท้าย
ว่าจะกลับแล้วโห
แต่คำสุดท้าย
เกือบเป็นเราแล้วที่จะหมานแม่เติ้ลหมานก่อน อ๋อได้ลูกกบมั่ง
ลูกเขียดไปเลยครับโปรตีน
โอ้
ลูกเขียดอะไรครับโปรตีน
วิธีซ่อนหัวค่ะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน แล้วก็ไม่มีอาหารมื้อเที่ยงนะคะเดี๋ยวต้องมาหา ซ่อนกันก่อน มากับสองหนุ่มนะคะ นี่นะคะลูกแมงดาได้แล้ว นั่นแหละซ่อนไปแบบนั้นแหละ เอายาวๆอย่าเอาขึ้นเร็วมาก ถูไปแถวป่าน่ะ ได้ไหมเนาะ โอ้ยทำเป็นเล่นเนาะ ตรงไหนมีหญ้าน่ะถูเข้าไปมันจะได้เนียวได้อะไรกันไปน่ะ อืม เอาเก็บเอาเลยลูกยิ่งได้ยิ่งเยอะยิ่งได้ เก็บเอาจะได้พอกินเที่ยง ได้ไหมลูกแมงดา แมงดาเล็กนะคะ นี่ อันนี้ชายกลางนะคะ มากับชายใหญ่ชายกลางชายเล็กไปโรงเรียนนะคะ นี่อ้าว ซ่อนไปบึดจำบึดน่าจะพอแกงอยู่หรอกเที่ยงนี้ ส่วนคุณพ่อก็ต้มนะคะ กระดูกหมูอยู่ที่บ้านนะคะ แต่เราก็จะหา ไว้กินเย็นนะคะ หรือว่ากินเที่ยง ได้ไหมเนี่ย สอนน้องหน่อยเด้อซ่อนนะซ่อนยังไง บางทีเพื่อนอาจจะซ่อนไม่เป็น เออละเด็กๆไปแถวป่าน่ะ นี่ค่ะก็จะซ่อนไปนู่นนะคะ เราออกกลับละ น้ำลึกมาก
เดินรถ
นี่นะคะ เอฟ ซี เอา
อ้าว
เอายกยวกเข้าไปเผื่อได้
ปล่อยแล้ว
ได้ไหมลูกได้ไหม เดี๋ยวซ่อนดู เราก็จะลองของน้องนะ ทำแบบนี้นี่นี่นี่ ทำ นี่ เอาแบบนี้ไป โอ้น้ำท่วมตะกร้า
นี่ข้างนอกเหรอ เอาละแม่
ฮะ
กระปู
เอาเลยกระปูก็เอา อะไรก็เอา ไหนดูสิ มีไหมกระปู ไหน โอ้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ มามาให้แม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปครับ ได้อีกอยู่บ่
ได้อยู่แล้ว
เออเอามา หอยเชอรี่ตัวใหญ่มาก ไม่ได้เอาแย้งมาใส่เลย
ก็เหรอ ก็คือปุบ
มันก็พังดับ มีแต่ตัว ได้อยู่ น้ำแมงดาเร็วดี มีสามสูตรเลย
อืม
งูง่าย
ก็จะซ่อนแถวนี้แล้วก็กลับกัน
ก็หาตัวมาจะซื้อ
ซ่อนประมาณสามสิบนาทีนะคะ ก็น่าจะได้พอเออยู่ ลองลองไปดูซิมีไหมหวกน่ะเออทำลองลองแบบนั้นแหละโอ้โหกางเกงนะคะ เป็นโคลนหมดเลย ตะกร้าโอ้ก็ ตะกร้าสะพายเอา
ระดับนิ้ว โจ้จัด
อ่ายกขึ้นมีไหมหวกน่ะ มีเหนี่ยวไหมเอ่ย เออซ่อนไปตาม พุ่มตามไม้ไป สามคนแล้วน่าจะพอออกแล้วล่ะค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะเดี๋ยวมาดูของคุณแม่นี่ อันนี้คุณแม่ เอฟ ซี เออนี่ อันนี้ของแม่ออฟนะคะเนี่ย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 โอ้ ตะกร้าเบ้อเร่อเลยนะคะ <laughs> ได้ปูสองตัวแล้วก็ได้เหนี่ยวนะคะแต่ก็พอออกแล้วล่ะบวกกับของลูกอีก ได้ไหมอาม ถึกอยู่บ่ แม่ซ่อนดูสิ ทำแบบนี้ไปนี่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  มันได้หรือเปล่าลองดูสิโอ้ โอ้ได้นี่หนึ่งตัว มันขึ้นหมดแล้ว พวกมันขึ้นหมดแล้วหัวเราะไปหาพี่ ก็ได้แต่นี่แมงดา
อันนี้นิ้วเนาะสองโต๊ะ
อือหือ
ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ
หืม ไม่เลย
ใช่ใช่เหรอ
ใค
นี่แมนล่ะ
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ